นะครับสวัสดีครับวันอาทิตย์ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับโดยความสุภาพครับ คุณอาจจะเห็นนะครับ มีสายไฟ เยอะนะครับให้ดูกันแบบนี้นะครับเป็นศิลปะนะครับนะ <laughs> นี่คือ สามแยกบางบอนนะครับถนนเอกชัย วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 9:35 น.โดยประมาณครับ นี่ครับ
โต้มาสิ
มาชมตำรวจจราจรสน.บางขุนเทียนนะครับออก ปฏิบัติหน้าที่ครับกวดขันวินัยจราจรอำนวยความสะดวกไปในตัวครับนี่คือนะครับตัวตึงนะครับของสน.บางขุนเทียนนะครับนะท่านนี้ก็ขยันมากๆนะน่าชื่นชมมากนะ มีทั้งสองฝั่งนะครับท่านผู้ชม สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับนะครับ เราก็ ต้องมาสังเกตการณ์นะครับนะ พอดีผ่านมา เจอก็ต้องลงหน่อยนะครับนะเป็นธรรมดา ท่านก็ขมักเขม้นนะครับนะ ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนี่โดนแน่ๆนะครับ นี่ วันนี้เต็มระบบเลยนะครับนะดักหลายมุม นี่ฝั่งนี้ก็มี ดูฝั่งนี้มีไหม ท่านผู้กองไปไหนแล้ว <laughs> นะครับ
이러지만
ถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกครับโดนนะครับนะ สามแยกบางบอนครับ ทางนี้ก็ดักครับนะ